ว้าว สวยมาก
เนี่ย
อะไรมิมดูสินี่ ไข่นกกระทามิมลองดูดสิน้ำแตงโมอร่อยไหม นี่อะไรส้มตำยาวกี่เมตร1 เมตร
ArmTum Family
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอียมน้ำตกอะไร กวางอะไร
กวางเดียจริง
เที่ยว น้ำตกกวางโจว จังหวัดเพชรบุรี
ออกไปกวางจริง
จะไปกวางจริง ผู้ใหญ่2
ด้านในแพนั่งฟรีเดี๋ยวไปซ้ายมือจะได้เดินใกล้ๆ
โอเคค่ะ
ว้าวน้ำตก
ว้าว สวยมาก
มันเป็นสีใบไม้อ่ะ แต่ยัง
ผีเสื้อ นี่จับได้เลยอ่ะ
อุ้ย
อินทำมันตกใจ
มีหลายตัวเลย
ไม่จำไม่ได้กับปีกมัน ปีกมันใจนั่นเลย
ไปแล้วผีเสื้อ
ไม่เตะเลย
เนี่ย
มีคนละครึ่งนะ
นี่
อิมโบกแล้ว
เดี๋ยวอิมจะเอาคันไหน อิมจะเอาลำไหน อิมเลือกเลย อิมระวังตกน้ำ
อิมห้อยขาป่ะ
มีอันนี้มีโรตี มีมะพร้าว ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะ
ไหนเลย
เฮ้ย พี่ปอนี่ พี่ปอดี ครูอาร์มวัดเวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
โอ้น่ารักคุณ มีอาหารปลาด้วยเหรอ
กุ้งวะ
เอาปลาไข่บอกกันดิ
เอาปลาไข่ ลองชิม
เดี๋ยวก็มีอีก
แม่ขอลองชิม
อร่อย อ่ะ พี่จุนลองเลย
เหรอ ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่อร่อย
ก็ดีนะ
โห
โอ้
ค่อยๆโยน ค่อยๆโยนเราไม่รีบ
เดี๋ยวมันอิ่ม น้ำก็จะเน่า
เริ่มมาเยอะเลย
ข้าวเหนียวเหรอ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวรสต่างๆ เอาอะไรตามเลือกเลย ครับ อะไรมิมดูสินี่ข้าวเหนียวหน้าต่างๆสิอร่อยไหมสังขยา ข้าวเหนียวสังขยา
มีอะไรบ้างอ่ะ
อร่อยไหม
มีข้าวเหนียว
อ่ะพี่ตุลชิมสิ
สังขยา
อร่อยกว่า
พี่ตุลชิมสิอร่อยไหม
มีไหน
อันนี้อร่อยกว่า
ปลาเหรอชอบเหรอคะ
กินไปแล้วเนี้ย
เขาเรียกว่าปลาไข่
อ้าวแล้วทำไมตอนแรกยังบอกว่าไม่อร่อย
งอม งอมอร่อยไหม ไข่นกกระทาทาทา พี่ตูนนี่ไงกินผัดไทยแก่เลย ผัดไทยน่ากินกินลองดูดสิน้ำแตงโมอร่อยไหม เยี่ยมเยี่ยม มีเมนูให้ดู พี่ตูนเลือกสั่งเครป นี่ใช้คนละครึ่งได้ด้วยเครป
ใช้ได้ทุกร้านหรือว่าต้องมีป้ายครับ ต้องมี
คนละครึ่งนี่สแกนคนละครึ่ง ยังมีอะไรมาส่ง อันนี้คืออะไรมาส่ง เครปอยู่ในใบบัว
เอาน้ำมาหยดเดี๋ยว
อ๋ออันนี้อะไรส้มตำยาวกี่เมตร1 เมตรอ๋อ ปลามาเหรอ
ไม่ใช่
ตีขาตีขา
น้ำหนาวค่ะโอ้ปลาไปนู้น
ตาม เยอเอะเนอ เยอเอะเนอแปลว่า I love you อีพูดดิเยอะเอะเนอ
เยอะแยะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายเปีย ArmTum Family.